สอง สาม สี่
นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้นะคะ ซ้อมรำใหญ่นะคะ เขาหยุดแล้วนะคะเนาะ
ดูขาเขาด้วยว่าเขาขาเดินยังไง รองเท้าเขย่งไหม ไม่เขย่งไหม ดูไว้หมดแล้วครับ เตรียมไว้หมดแล้ว
<laughs> พี่วัดจะรำนะคะ เดี๋ยวแอดหอมจะมาแอบรำอยู่นะ แอดหอมจะมาแอบรำนะคะ แอดหอมจะแอบรำไม่มีเสียงเพลงนะคะ รำเหนือนะจ๊ะ รำถวายทรัพย์นะจ๊ะ ค่ะ รำสว่างอายเขานะคะ จะมาแอบรำ ฮะ
โอ้ จันหอมจะรำกลางคืนนะ
รำกลางคืนนะคะเนาะ รำนะคะ รำล่องแม่ปิงนะจ๊ะ FC นะจ๊ะ ยังไม่ได้ถวายปู่เลยนะจ๊ะ <laughs> ปู่อย่าโกรธลูกเด้อ รอบหน้าให้เอานะคะ สี่นะคะ แอดทีละ 5,000 นะ แอดหอมมารำถวายปู่ท่านนะคะ ทีละ 5,000 นะคะ ทีละ 5,000 นี่อาบน้ำมาใหม่นะเนี่ยค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ทีละ 5,000 ซับนะจ๊ะ เดี๋ยวนั่งหันมาทางปู่ดีกว่าเนาะค่ะ ท่านหันมาทางองค์ปู่ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า FC ที่รักทุกท่านจ้านะคะ ค่ะ ยายจ๋านะคะ